สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราก็ซื้อหินเจียมาหนึ่งตัวนะฮะ จากในเน็ตนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ ราคาไม่ถึง สามร้อย บาทนะฮะ รวมค่าส่งแล้วเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็ดูนะฮะ กล่องก็แพ็คมาประมาณนี้นะฮะ ก็แพ็คมาโอเคดีอยู่นะฮะ นี่นะฮะ มันจะเป็นคู่มืออะไรเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็มีพวกด้ามจับมีตัวกันนะฮะ แล้วก็จะมีใบแถมมาให้นะฮะ อันนี้ใบตัดนะฮะ แถมมาให้ก็น่าจะ ห้าใบนะฮะ แถมใบตัดมาให้ห้าใบนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวเราลองมาเสียบดูนะฮะว่าการทำงานเขาดีประมาณไหนนะฮะ นะฮะ อ่า นี่ก็ตัวกันเขา นะฮะ อันนี้ก็เป็น อ่า รูปร่างแล้วก็สวิตช์อยู่ด้านหลังนะฮะ นี้ ใช้ถ่านแล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็น อ่า มีความเร็วกับ ตัววัตต์บอกนะฮะ อันนี้ก็ความเร็วเป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะเนี่ย ลองดูว่าจะแรงประมาณนั้นจริงนะหรือเปล่านะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นี่หนึ่งแรงม้าเลยฮะเนี่ย ลองเสียบไฟดูนะฮะ สายเข้าดีอยู่นะฮะ สายนิ่ม สายนิ่มนวลดีนะฮะ เราลองเปิดดูเลยนะฮะ อันนี้เราก็มีปลั๊กไฟ นะฮะ ก็เสียงก็นุ่มนวลดีนะฮะ โอเคนะฮะ เราลองพอประมาณ อันนี้เสียง ลักษณะใบที่เขาให้มานะฮะ อันนี้ลักษณะก็คือถ้าเรา เราพยายามกดล็อกไว้แล้วเราหมุนไป เดี๋ยวมันก็จะลงล็อกไปเองนะฮะ นี่ก็มีตัวคลายใบมาให้นะฮะ สมมติว่าเราจะใส่ตัวกันนี้ก็ได้นะฮะ ใส่ตัวกันแล้วก็ขันน็อตนะฮะ อันนี้เรายังไม่ใส่ เดี๋ยวเราก็ล็อกใบไว้นะฮะ อันนี้ก็สามารถกลับด้านได้นะฮะ ดูกับลักษณะของใบด้วยนะฮะ ถ้าเราใส่ใบลงไปแล้วมันพอดีอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ใช้ด้านนี้เลยนะฮะ อ่า บาง บางทีสมมุติใบ ใบที่ว่าใบเป็นตัดไม้นะฮะ ต้องกลับมาด้านนี้ที่เคยใช้นะฮะ แต่ส่วนใบพวกใบหินเจียหรือใบหินตัด ใบตัดอย่างนี้ก็ใช้ด้านนี้ได้นะฮะ ส่วนใบบางรุ่นก็จะมีทิศทางการหมุนแล้วก็ใส่ให้ตรงทิศทางนะฮะ ไอ้ลูกศรว่าหมุนไปทางนี้นะฮะ เราก็ดูทิศทางใส่ให้ตรงกันนะฮะ ทิศทางการหมุน นะฮะ ส่วนมากก็จะใส่ตัวหนังสือขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เราก็ใช้ด้านแบนนะฮะ ถ้าด้านนูนนี้ก็จะเป็นพวกใบหินเจียนะฮะ เพราะมันเข้าร่องลงไป แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราใส่ด้านนูนมันใบมันจะไม่แน่นนะฮะ ต้องใช้ด้านด้านแบนขันลงไป นะฮะ นะฮะ เราก็กดปุ่มไว้นะฮะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ขันล็อกได้นะฮะ อย่างเงี้ยนะ นะฮะ นี่เราก็ยังไม่ใส่นะฮะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ ใส่คืนไปก่อน ถอดออก เราจะดูภายในก่อนนะครับว่า ในนี้เขามีจระบีมา เยอะดีหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราลองถอดดูนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ถ้าเราถอด ออกยากใช่ไหมฮะ อาจจะต้องมีการใช้สกุไลแล้วก็ตอกลงไปหน่อยนะฮะ ก็จะออกง่ายอยู่ นะฮะ เพราะว่าเขาขันมาใหม่ๆบางทีเขาจะขันมาแน่นมากนะฮะ อันนี้ก็ดูภายในก็ จระบีเยอะดีนะฮะ สวยงามดีนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ ระบบก็เป็น ด้านนี้ก็น่าจะเป็นระบบลูกปืนนะฮะ ดูแล้ว นะฮะ เฟืองก็มีความสวยงามดีนะฮะ ด้านนี้ เราถ้า ถ้าเราจะเกลี่ยจระบีให้มันเพิ่มขึ้นหน่อยก็ได้นะฮะ หาวัสดุที่สะอาดนะฮะ เกลี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางเข้าใน ลูกปืนหรือตามเฟืองให้ทั่วสักหน่อยนะฮะ แต่ถือว่าก็ทำมาดีมากเลยนะฮะรุ่นนี้ ราคาไม่ถึงสามร้อยนะฮะ รวมค่าส่งก็ถือว่า น่าใช้มากเลยนะครับอันนี้ ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ประกอบนะฮะ ประกอบเก็บ ก็ดูแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ดีมากนะฮะ ก็ประกอบเข้าไปนะฮะ ตามเดิมครับนะฮะ ก็ใช้สว่านขันเลยแล้วกันนะฮะ เพราะความรวดเร็ว เราก็ขันเบาๆก่อนนะฮะ แล้วค่อยอัดเพิ่มทีหลัง อันนี้น็อตยังไม่เข้าดีนะฮะ มีปัญหาครับ อ่า เนี่ยครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวก็เช็คความเรียบร้อยทีก็โอเคครับ เป็นหินเจียที่น่าใช้อยู่นะฮะ ราคา สองร้อยกว่าบาทนะฮะ โอเคมากครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ